นะครับก็ขอสวัสดี พี่ๆทุกคนนะครับพวกเรา วงสตางค์นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
พวกเราก็มีผลงานเพลงของพวกเราเองด้วยนะครับเพลงนะครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับนางฟ้าซาตานนะครับเข้าไปดูใน YouTube นะครับ
ครับ ยังขาดอีกประมาณ10 กว่าวิวครับได้ครบ200 ล้านครับ
นำมา
จะ
ตัวเล่หนึ่งใหญ่
ครับจะไปออกกิ๊กดูครับขอเถอะครับอีกประมาณ10 กว่าวิวครับ
ครับ
พิมพ์เข้าไปใน YouTube ครับช่องทาง YouTube นะครับติดตามได้นะครับ
ตอนนี้ ครับผม ตอนนี้เพิ่งได้2วิวเอง ขาดอีก8วิวนะครับแต่จะได้10วิวนะครับผม
ต้องพิมพ์คำว่าอะไรครับถึงจะติดตามพวกเราได้นะครับ
ก็เขียนว่านางฟ้าซาตานนะครับ
นางฟ้าซาตานนะครับ
ครับวงสตางค์นะครับ
ครับผม
ไม่
พี่ก็เจอแหละครับ
นางฟ้าไม่ต้องหา
ครับ
นางฟ้าในคงหายากครับซาตานมองมาทางไงเสื้อแดงเลยครับ
ครับ นี่นะครับเป็นเสื้อที่พวกเราที่ผมใส่มานะครับก็เป็นเสื้อรุ่นแดงนะครับ
รุ่น Unlimited ใช่ไหมครับ
อาจจะ โทษนะพี่นะติดๆนะครับ โอเคนะครับจัดให้พี่ได้ฝากสักหน่อยนะครับสำหรับเด็กน้อยนะครับ จากเด็กน้อยไร้เดียงสาวันเวลาที่ผ่านไป ยอมสู่ไว้ที่แก่ กว่า สู่โลกมายาที่สับสนไม่อยากจะให้เป็นเธอเธอผู้ที่ใฝ่ดี แต่สังคมของวันนี้ยังต่อสู้และดิ้นรนต้องทุกข์ทนกับมายา ใช่ ว่าเธอจะชั่วช้าใช่ว่าเธอจะเลวร้ายแต่ดอกไม้โดนขยี้ แหลกรา จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมาสุรา อยากสาดน้ำเนื้อ จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูแต่กัญชา อยากเมาสุรา อยากสาดน้ำเนื้อ โลกวันใหม่ยังเงยเห็นโอ้ความจริงใจที่คิดจึงลองผิดลองถูก โอ้จะมีใครบ้างไหม มาเข้าใจตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง ฉันอยากลองบุหรี่ฉันอยากดูแต่กัญชา อยากเมาสุรา อยากสาดน้ำเลือ ฉันอยากลองบุหรี่ฉันอยากดูแต่กัญชา อยากเมาสุรา อยากสาดน้ำเลือ โลกวันใหม่ยังมืดมิดโอ้ความจริงใช่ที่คิดจึงลองผิดลองถูก โอ้จะมีใครบ้างไหมมาเข้าใจตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง โลกวันใหม่ยังมืดมิดโอ้ความจริงใจที่คิดจึงลองผิดลองถูก โอ้จะมีใครบ้างไหมมาเข้าใจตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก